สวัสดีเราเกมเมอร์เรามาพบกันอีกแล้วนะฮะกับ Purple Bear Gamer นะฮะวันนี้ก็เป็นกิจนะ TOTS นะฮะเข้ามาใหม่นะครับ ก็โอ้เข้ามาวันอังคารนะฮะปกติจะเข้าวันพฤหัสนะฮะ ก็ ผมก็มีแต้มนะฮะเอาไปแลก ไปแลกไอ อะไรนะ ประตูนะครับไปแลกชาไมเคิลมานะฮะหนึ่งพันแต้มพอดีเลยนะฮะ ก็ปรากฏว่าเอามัตชิลาโน่นะครับไป ไปตีบวกไอไปตีเป็นเม็ดส้มนะฮะ ได้เรียบร้อยนะก็ทำกิจกรรมจากในนี้แหละได้มาชิลาโน่แล้วก็ ไปตีเอ่อเป็นเม็ดส้มนะครับก็ได้ประตูนะฮะแต่ว่าเรามาดูนะฮะในข้างในก็ปรากฏว่า อ่า โอ วี อาร์ นะฮะ โอ วี อาร์ ของ TOTS ไปที่หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าแล้วนะฮะ แล้วก็ไปเล่นอะไรนะ Scouting Camp นะฮะปรากฏว่า Scouting Camp อืมตึงจัดเลยนะฮะเพราะว่าผมเล่นค้างตัวเดิมไว้นะฮะก็คือเป็นอ่าเป็น โอ วี อาร์ ที่มันน้อยนะฮะแล้วไปเจอกับคนที่ อ่าเล่นทีมของอ่า TOTS นะฮะหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้านะฮะปรากฏว่าตึงจัดเลยนะฮะ ทำอะไรยากมากเลยนะฮะ ก็ อันนี้ก็เป็นอ่า ในในระบบนะฮะในกิจกรรมนะครับ ในส่วนของ TOTS นะครับผมก็ลองเข้าไป ไปเล่นไปทำดูนะฮะก็ อ่าลองแลกตัวลองอะไรไปหมด ทุกอย่างแล้วนะฮะก็เป็นกิจกรรมเหมือนเดิมนะฮะก็คือเอาสะสมแต้มนะฮะสะสมนักเตะแต่ว่าก็จะมีส่วนที่ดีอยู่นะก็คือเอา อ่าเอาอะไรนะตัวผู้เล่นมามารวมรวมกันแล้วก็คิดแต้มให้เออนี่ดีอันนี้ก็เป็นตัวนักเตะนะฮะตัวนักเตะที่อ่า ผมลองไปไล่ดูนะฮะว่าจะเออตัวไหนน่าสนใจนะแต่ว่าไปเจอกันแล้วนะใน TOTS นะฮะในไอ้ Scouting Camp นะฮะที่ที่ไปเจอเขานะฮะ ปรากฏว่ามีตัวผู้เล่นที่น่าสนใจมากก็จะมีอ่ามีแฟนบัตเทนนะฮะ มีแฟนบัตเทนอองลีนี่มันแน่นอนอยู่แล้วแต่อองลีตัวใหญ่มากนะฮะ เวลาเขาวิ่งเนี่ยค่อนข้าง ดูช้าๆนะแต่ว่าพอเขาวิ่งไปแล้วเนี่ยไล่ไม่ทันเลยนะฮะโอเวลานก็เหมือนกันครับโอเวลานนี่โอ้โหเร็วมากนะครับปวดหัวเลยนะฮะทางฝั่งขวา นะครับ โอเวลานนี่น่าสนใจนะฮะเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากนะฮะกองหลังโอเวลานต่ำๆนิด เล่นวิ่งไม่ทันนะฮะวิ่งไม่ทันแล้วก็ตูรามนะตูรามเป็นอีกเป็นอีกคนหนึ่งนะฮะที่ โอ้เร็วจัดจ้านนะครับเป็นร้อยเก้านะฮะร้อยเก้าคือตัวเก่าก็ก็ปั่นป่วนอยู่แล้วนะฮะอันนี้ตัวใหม่ก็เข้ามานะครับโอ้โหสุดจัดเลยนะฮะตัวนารูมานะครับอันนี้ร้อยแปดแล้วนะฮะร้อยแปด แปลว่าไอ้ผมแรกทำไมขึ้นเมื่อกี้เนี่ยร้อยเจ็ดนี่คือ โอ้ตายนะฮะขึ้นมาร้อยแปดแล้วนะฮะ ก็เห็นแล้วก็เหนียวเนี่ยเหนียวนะฮะโดนารูมา ก็มีเดมเบเล่นะฮะเดมเบเล่ก็เร็วนะครับคล่องเร็วเหมือนเดิมนะฮะเหมือนเดิม นะฮะโกงมากนะฮะ ก็มีตัวอื่นๆครับยังยังไม่ได้พบเจอนะฮะอืม ยังยังไม่ได้สัมผัสยังไม่ได้เห็นอ่าสไตล์การเล่นทุกตัวนะฮะพอดีว่าไปใช้ตั๋วไปแล้วนะฮะก็เลยไม่ได้ใช้ตัวนี้ ไม่รู้ว่าจะเข้าวันอังคารนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราก็ลองมาเปิดนะฮะลองมาเปิด แพ็คดูนะครับ อ่าดูซิว่าเราจะได้ตัวดีๆไหมนะฮะจะมีโอกาสได้ใช้ตัวตำนานไหม นะฮะไอ้ร้อยแปดร้อยเก้านะที่ว่ามาเนี่ยฮะ อ่ะก็ไปแลกอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ลองกดนะฮะลองกดดู นะฮะ กดไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมากนะฮะ <laughs> ดีค่อยดีใจ โอเคนะฮะก็ตอนแรกก็ผ่านไปฮะตอนนี้ อ่าเป็นแบบซื้อขายไม่ได้ครับผมจะเน้นตัวซื้อขายไม่ได้เพราะว่า มันมีโอกาสจะได้ตัวดีๆนะฮะ ถ้าซื้อขายได้มันเอาแต่เรียนต่ำให้นะฮะ สหรัฐอเมริกาครับ ซี เอ เอ็ม นะครับโอ้ตัวนี้เห็นบ่อยนะฮะโอ้ไม่ ร้อยห้านะฮะร้อยห้า โอเคก็ปกติครับ <laughs> ปกติแหละเปิดแพ็ค นะครับ สองพัน ผ่านไปนะครับ ก็แลกไว้ประมาณสาม สามพันนะฮะ สามพัน เอฟ ซี นะครับ ก็ลองมาเปิดตัว หนึ่งพัน ดูนะฮะ นะ หนึ่งพัน เอฟ ซี นะครับ ดูซิเราจะได้ตัวดีๆไหมนะฮะ กดนะฮะสองแสงแพงเสมอไหม สองแสงแพงเสมอหรือเปล่า กดไปแล้ว เฮ้ยฝรั่งเศสป่ะเฮ้ย อาร์ บี เฮ้ยตำนาน ตำนานโอ้ ตำนานมา ตำนานเลยเหรอ ไม่ใช่อองลีจะเป็นตูรามนะโอ้ตำนานครับโอ้ วันแรกก็ได้ตำนานเลยเหรอ เปิดได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ โอ้พอดีเลยฮะเรา โอ้ได้ใช้ตัวใหม่เลยนะฮะ โอ้นี่คือตำนานเลย เอ้ยใช้ตำนานนะฮะ โอ้แต่ว่าไอ้ของไอ้คาร์ลอสอัลเบโตของเราก็ดีอยู่แล้วนะฮะ คือผมก็ชอบคาร์ลอสอัลเบโตอยู่แล้วฝั่งซ้ายนี่ผมไม่ผมไม่โอเคเลยกับไอ้ไอ้อัลฟองโซเดวิสกับคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอส <laughs> เริ่มไม่โอเคเลยนะฮะแต่ว่าฝั่งขวานี่ผมผมพอใจละคาร์ลอสอัลเบโตก็เดี๋ยวลองเล่นตูรามดูนะโอ้ย ตัวใหม่นะฮะ เอ ไอ ดี นะฮะผมผมจะเน้นไปทาง manager นะฮะผมไม่ค่อย อ่าเล่นไอตัว ที่มันเป็นอ่า head to head เท่าไหร่นะครับอ่าเขาจะเล่น manager นะครับก็เลยลองดูเลยฮะ เกมแรกครับไปเปิด manager เลยฮะ แผนของเราก็แบบเดิมนะฮะ สี่ สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง เนโร่นะฮะเหมือนเดิมนะฮะ ก็อันนี้ตัดอันนี้ตัดนะครับ ตัดมาก็พากไปเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเกมนี้ให้ดูเต็มๆนะฮะจะได้เห็น ในตัวของตูรามด้วยนะฮะ นะครับเริ่มตอนนี้ผมไปถึงแชมเปี้ยนนะครับรู้สึกว่าแชมเปี้ยนซีซั่นนี้จะจะค่อนข้างจะยากนะฮะ ยากในหลายตัวผู้เล่นเอ้ยตูรามครับตัดไปได้ครับแหม ตูรามเฮ้ยก็เร็วนะ เอ ไอ ได้อยู่นะฮะ เออใช้ได้อยู่นะฮะ โอเคก็ตักไปครับตักไปเอาได้เลยไหมเนี่ยอ้าว <laughs> เฮ้ยมันง่ายขนาดนี้เลยเลยนะฮะ ก็พูดถึงอ่า เห็นหลายคนนะฮะก็ โอ วี อาร์ ก็ไม่ไม่สูงนะฮะอันนี้พูดถึงในซีซั่นนี้นะฮะซีซั่นก่อนนี้เรื่อง โอ วี อาร์ นี้ก็มีผลต่อรูปเกมนะฮะก็คือ ตัวบางตัวมันก็จะดูแบบเก่งกว่าเนี่ยแต่ว่าซีซั่นนี้ดูเหมือนมันเท่าๆกันนะฮะ ตัวผู้เล่นมันเหมือนแบบ เขาปรับแผนปรับเทคนิคมาดีอย่างเงี้ยมันก็จะเล่นดีอย่างเงี้ยนะฮะเออ อย่างซีซั่นนี้รู้สึกว่ามันแปลกแปลกอยู่นะฮะไม่ไม่ง่ายเลยกว่าผมจะเข้าอ้าวโดนซะแล้วนะฮะคริสเตียโนโรนัลโดเจ้าเก่านะฮะ เดี๋ยวก็ลองดูนะว่า ตัวใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ยนะฮะมันจะ ทำให้มันจะแตกต่างจากตัวเดิมไม่พวกโรนัลโดพวกเมสซี่เนี่ยนะแข่งกับเขาได้ไหมนะฮะเพราะผมไม่ได้แลกเขาไว้นะฮะ ก็จะมีตัวแฟนบัตเทนนะฮะเห็นมาแล้วอู้ใช้ได้นะเร็วสองเท้านะครับอองลีเนี่ยไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ในความรู้สึกนะฮะแต่ว่า ถ้าถ้าได้วิ่งไปแล้วนี่โหเร็วจัดเลยนะฮะ คือคือวิ่งไม่ทันอ่ะสองตัวสองช่วงตัวเลยนะฮะเวลานี้ก็โอ้ สายขวาอ้าวเอ้ยทำไมมันเร็วอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยิงเรียบร้อยนะฮะ ถ้าถ้าแฟนบัตเทนนะฮะเล่น เล่นคู่กับอ่าโยฮันคัพนะฮะ คือตอนนี้ผมมีผมมีอ่าตอเลียสใหม่ด้วยนะครับเพิ่งแลกตัวเลสใหม่มาได้ ก็ตอเลียสก็เหมือนเดิมครับก็โอเคนะครับ ก็ตอเลียสแบกนะฮะพาขึ้นอ่าแชมเปี้ยนได้นะฮะก็ตอนตอนตัวเดิมก็คืออ่าคาราสเคเลียนะครับ ก็ใช้ได้อยู่นะฮะแต่ว่ามัน มันไม่มีความแบบแตกต่างอ่ะบางทีคาราสเคเลียก็ไม่เด็ดขาดเงี้ย อืม พอยิงเราต้องการแบบลูกปาฏิหาริย์เนาะลูกยิงไกลลูกอะไรเงี้ย นะฮะ เกือบโดนซะแล้ว ก็ ตอนเลียสมาก็ยิงไกลยิงอะไรได้นะฮะมีลูกแบบโต้กลับนะฮะก็ประสิทธิภาพเหมือนเดิมครับมันเหมือนได้อัปเกรดจากตัวเดิม นะฮะ มีลูกแบบดื้ออย่างเงี้ยนะฮะวิ่งทะลุทะลวงไปเลยอย่างเงี้ย อืม ก็ ดูรูปเกมไปเรื่อยๆครับเกมนี้ก็จะดูพวกตัวลามด้วยนะฮะ ก็ ที่เห็นอ่าดีๆเนาะ ตัวตัวร้อยเจ็ดนะฮะตัวร้อยเจ็ดเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นร้อยแปดร้อยเก้านะฮะ เออเห็นเห็นเขาเล่นอ่าใน Scouting Camp ก็คือมัตเทอุสนะฮะมัตเทอุสจริงๆเรามีตัวตัวของเราตัวนี้ก็คือ อ่าอยู่ที่ร้อยสิบสองเนาะมันตันตันนะฮะ ก็มัตเทอุสตัวมาใหม่ก็รู้สึกว่าจะจะคล่องแคล่วนะฮะก็จะร้อยสิบสองเหมือนกันหรือเปล่าไม่แน่ใจร้อยสิบสามหรือเปล่านะฮะถ้าจนเม็ดส้มนะฮะ ก็อัปเกรดขึ้นมาอีกนะฮะถ้าใครที่แลกไม่ทันนะฮะจากกิจเดิมก็ น่าจะเติมแล้วป่ะนะน่าจะเติมนะฮะน่าจะเติมแล้วก็ ไปทำในกิจกรรมนะครับ ก็แลกได้นะฮะมัตติอุนิโกงนะฮะ โอเคเมื่อกี้ก็เปลี่ยนตัวไปนะฮะถึงเวลาก็เปลี่ยนตัวนะครับ เพราะว่า เปลี่ยนทีเดียวรวดเดียวเลยนะฮะ ไปทยอยเปลี่ยนเดี๋ยวรูปเกมมัน อาอาจจะไม่ดีนะครับ ก็ มันเข้าท้ายเกมแล้วมั้ง นะเขาเริ่มเข้าท้ายเกมแล้ว จังหวะเข้าท้ายเกมเนี่ยมัน มันเป็นอะไรที่ต้องระวังนะฮะแต่ว่าเรากันอะไรมันไม่ได้เลยนะฮะ ก็ พยายามปรับนะฮะพยายามปรับให้เล่นช้าลงนะครับโอ้โหเห็นไหมมาติอุสนะฮะโอ้ เป็นตัวโกงนะฮะทั้ง A ทั้งใน Manager แล้วก็ในไอตัว Head to Head นะฮะ เออตัวที่ชอบนะครับ เออรู้สึกว่าเปลี่ยนตัวก็ เปลี่ยนสามนะเมื่อกี้นะฮะปรากฏว่าเออหลายครั้งเหมือนกันรู้สึกว่าถ้าไม่เปลี่ยนไม่ครบ ถ้าไม่เปลี่ยนไม่ไม่ครบตัวเอ้า เอ้ยมาลาดอนน่านะฮะ มาลาดอนน่าโอ้หักเข้าไปยิงอย่างนั้นเอาง่ายๆเลยนะ มาลาดอนน่าปั่นเข้าไปนะครับก็เป็นตัวที่ไม่ค่อยเห็นนะฮะ ส่วนมากก็จะเห็นพวกเมสซี่นะครับ แล้วก็ ปรับเกมให้เร็วขึ้นนะครับ เข้าท้ายเกมไม่น่าทันไม่ทันนะฮะโอ้เสมอเฉยนะ โอเคขอบคุณที่รับชมนะครับก็ Subscribe ไลค์แชร์นะฮะให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ